ปัจจัยสำคัญของชีวิตคู่และชีวิตเมียฝรั่งพี่น้องคะวันนี้เดือดไม่เลิกนะคะอยากบูถึงความเป็นจริงเนาะคำว่าอยากได้ผัวฝรั่งอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะกว่าจะหาผัวฝรั่งได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายพินิจพิจารณาดูถอยหลัง ไปหาต้นตอของชีวิตเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครจุดเริ่มต้นหรือวันนี้เราก็เปรียบเทียบใครไม่ได้นะคะช่วงระหว่างที่การเดินทาง เนาะของคู่เราเนี่ย มันมีอะไรบ้างมีได้มีดีมีเสีย มันผสมประสานกันไปอ่ะมันไม่มีใครได้ทั้ง 100% แต่ ถอย ตอนเราทำงานสาวๆทุกคนหาผัวฝรั่งโอเคเราไปทำงานบาร์เจอคำดูถูกสารพัดไม่ได้แคร์ผ่านพ้นมาแล้วนะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้แต่งงานเรามีฝรั่ง หลายคนส่งเงินให้ไม่ผิดยายจ๋าขอใช้เลยนะถ้าอยากหาเงิน เรียกอยากได้เท่าไหร่เรียกนะฮะในสิ่งที่คำว่าหาเงินนะในจุดตรงนั้นฝรั่งเขาก็ยอมรับ เราต้องอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ผัวเป็นตัวตน นะ เราก็ต้องหยุดพฤติกรรม เพราะนี่เป็นจุดที่เราเลือกแล้วในความเป็นจริงมาเริ่มต้นในต่างแดนหรือมีผัวเป็นตัวตนอยู่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเราได้ผัวมาแล้ว โอ้เสียดายเนาะ อยู่ตรงนั้นมีฝรั่ง3 คน 4 คนส่งให้มันก็สายคิดไม่ผิดนะ แต่ถ้าเรามาเที่ยว3 เดือนเรามีโอกาสถอยหลังมันก็อยู่ที่ทางเลือกของทุกๆคนอันนี้พูดมุมมองโดยรวมไม่เข้าข้างสาวไทยแล้วก็ไม่เข้าข้างฝรั่งคือความคิดที่เราอยู่ตรงนี้ผสมประสานกับฝรั่งนะคะ ว่าถ้าเราเลือกเขามาแล้วเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเป็นยังไงคุณเริ่มต้นแบบไหนคุณตกลงกับเขายังไง หรือคุณมาเพราะเขา มีความสุขเขาแฮปปี้เขาเป็นคนเลือกเขาเป็นคนสั่งเขาเป็นคนจัดการทุกเรื่องราวโดยที่ตัวเองไม่มี ข้อคิดข้อโต้พอใจในทุกข้อ คำนี้เน้นเลยนะถ้าเราพอใจในทุกข้อของเขาเขาพูดอะไรเขาถูกหมด นะคะถ้าเราไม่อึดอัดเราอยู่ได้ตลอดไป ก็ถือว่าโชคดีของเราแต่ ยายจ๋าเชื่อเลยนะถ้าเราไม่มีสิทธิ์โต้ตอบไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรเลยมันจะต้องมีความอึดอัดในใจแรกๆเราอาจจะเลือกเงินเขาได้ แต่สุดท้ายพอมาอยู่นะเงินเหนือหัวเมื่อไหร่นะเขาจะเป็นนายเราทันทีนะคำว่านายเนอะขี้ข้าคำว่านายผัวเป็นนายเมียเป็นขี้ข้าเนี่ยไม่ได้มุมมองการทำกับข้าวทำมาหากินนะทำงานทำการนะพี่น้องอันนี้มันเป็นกิจวัตรประจำวันอย่าไปมองว่าปฏิบัติผัวเป็นขี้ข้าพี่น้องไอ้คำว่าขี้ข้าของยายจ๋าคือขี้ข้าในความรู้สึก เพราะคุณอดคุณต้องทนคุณทำทั้งน้ำตาคุณไม่ได้เต็มใจคุณแลกเขาด้วยเงิน นะถ้าย้อนมองจริงๆฝรั่งไม่ผิดเพราะเราไม่ได้โต้เขา เราไม่ได้โต้เขาไม่ได้ออกความคิดเห็นในมุมของตัวเองตั้งแต่แรกเขาพอใจและพอเนิ่นนานไปหลายปี3ปี4ปี5ปีเรามาแข็งขึ้น เราเปลี่ยนไปฝรั่งรับไม่ได้มันก็พังอยู่ดีนี่คือจุดหนึ่งอยากเน้นถึงการเริ่มต้นชีวิต ให้เขารักในตัวตนของเรานะฮะ ให้เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นและเราก็ต้องยอมรับในข้อเสียของเขาเป็น ใช้คำว่าบวกลบคูณหารได้บ้างเสียบ้างอันไหนที่ไม่สำคัญที่จะทำร้ายคำว่าครอบครัวเราก็ต้องรักษาไว้เพราะเราแต่งงานมาอยู่กับเขาแล้วหรือรับเขาเข้าบ้านเราแล้วในเมืองไทยนะคะนี่คือเป็นปัจจัยคำว่าคู่ การทะเลาะผัวเมียโอ้ยต้มหอยพี่น้องขาลวกหอยลวกหอย <laughs> ทำซอสสลัดกินกับสเต๊ะนะคะเปรี้ยวหวานเนาะน้ำตาลเกลือ น้ำส้มนะคะ การทะเลาะผัวเมีย หนีไม่พ้นนะคะเราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันวัดเวลา คำว่าอดได้ทนได้ ไม่ผิดนะที่จะทนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทนและอดจน รู้สึกว่าเราเป็นทาส ยายจ๋าขอบอกเลยว่าหยุดใช้คำนี้กับตัวเอง นะ เพราะเรายังมีโอกาสทุกคนยังมีโอกาสหรือปล่อยโอกาสให้ฝรั่งเขาไปมีความสุขคนอื่นเถอะ นะ ถ้าทนแบบเราไม่มีคุณค่าหรือเราไม่มีความสุขแล้วอะ เราอย่าไปอยู่นาน ช่วงระหว่างทน อยากบอกสาวๆทุกคนว่าทนเพื่อให้เราเข้มแข็ง ทนเพื่อให้เรายืนอยู่ได้นะคะ ในต่างแดนแล้วเราก้าวออกไปนั่นคือโอเคเหตุผลที่ต้องทนนะที่อยู่ตรงนี้ชีวิตมาอยู่เราไม่ได้ทำงานเราอาศัยเขาเรายืนด้วยขาเขาเราต้องทนก่อน พอเรามีงานทำเรามีสัญชาติเรายืนอยู่ได้เราก็ขยับแต่ช่วงระหว่างทนเราต้องใช้ระบบเคลียร์คุยนะปรับความเข้าใจกับผัวพูดในความรู้สึกของตัวเองแต่ถ้าเราพูดไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็แค่ทนเพื่อเข้มแข็งและก้าวออกไปแค่นั้นเองอย่าทนยอมตกนรกทั้งชีวิตแล้วปิดโอกาสของตัวเองนะเพื่อที่จะหาสิ่งดีกว่านี้เพราะชีวิตเราบอกเลยยายจ๋าเชื่อว่าทุกคน มีโอกาส หาสิ่งดีๆด้วยการเปิดใจด้วยการพูดด้วยการกระทำของเรานี่แหละพี่น้องคะลองพินิจพิจารณาดูเนาะเอาจริงอยู่หลายๆคนบอกก็เจ้าเก่งไงพูดได้คำนี้ยายจ๋าก็วัดอีกหลายๆคนจริงเขาเก่ง แต่จริงๆทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวอย่ากลัวจนหมดโอกาสอย่ากลัวที่จะได้พูดในสิ่งที่เราเป็นนะคะแล้วอย่าตัดสินใจว่าคำนี้พูดไม่ได้นู่นนี่นั่นเพราะนี่คือความรู้สึกจากใจที่มันจะรักษากายใจเราอยู่กับเขาได้อย่างเข้าใจแต่ทีนี้มุมมองสาวไทยเราเนี่ยเอาความเข้าใจผัว นะโดยการไม่ปรับให้ผัวมาเข้าใจเราเลยมันตกกลายเป็นความทุกข์พี่น้องขาจริงๆโลกสมัยนี้มันไม่ใช่โลกสวยหรู โลกปัจจุบันนะคะ ทุกๆนาทีมีค่า ในเมื่อเราเลือกเขาแล้วได้อยู่ด้วยกันมา ก็จงให้มีคุณค่าทั้งเขาและเรา อย่าลืมเมียฝรั่งนะคะถึงแม้จะต้องดูแลปฏิบัติ อย่ามองว่าตัวเองเป็นคุณค่าขี้ค่า เพราะนี่คำว่า ดำรงชีวิต ปฏิบัติดูแลนะคะให้กันผัวดีช่วยเหลือเราทางเงินทางทองนะคะเป็นพลังกำลังใจเราเมียที่ดีก็ต้องดูแลปฏิบัติแลกเปลี่ยน และทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงระหว่างชีวิต เราก็ต้องมีการหยอกล้อระบายเอาใจขอบคุณขอโทษนะคะเนาะอยู่ในชีวิตของเรานะคะบางครั้งฝรั่งบางคนเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยงอนเหรอ นะเฉยเจอมาแล้วนะคะไม่พูดเหรอมโนไปไกลเลยผู้หญิงเรา สุดท้ายทำร้ายตัวเองด้วยกรรมมโนเพราะฉะนั้นการที่เราพูดออกไปมันจะมีอยู่สองอย่างได้กับไม่ได้ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญสุดๆในหัวใจคือเราเคลียร์ในหัวใจตัวเองว่าจะพร้อมอยู่หรือข้อนี้ให้เขาได้ไหมนะคะมันอยู่ที่ตัวเราเราวัดข้อหนึ่งข้อนี้รุนแรงมากเขาไม่ยอมเก็บไว้หนึ่งนะทุกอยู่ข้างหลังนะมันเรื่องเดียวมันทำให้เราพังกันไม่ได้นะคะเพราะข้อที่สองอ่ะเฮ้ย5ข้อฉันไม่ได้อะไรเลยข้อนี้ต้องมาวัดใจเลยว่าคุณจะทนมาแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองกับชีวิตคำว่าผัวเมียไม่ว่าไทยหรือฝรั่งก็อย่างที่แคปชั่นวันนี้พูดขึ้นมาว่าชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างแล้วถึงจะมีความสุข นะสิ่งไหนไม่ได้ก็แค่ผ่านสิ่งไหนไม่ดีก็แค่ข้ามนะคะเอาแค่สิ่งดีข้อที่มันมาหักล้างแล้วอยู่กันได้อันนี้คือปัจจัยสำคัญของคู่ชีวิต นะคู่ชีวิตเนี่ยไม่ว่าผัวไทยหรือผัวฝรั่งพี่น้องขาเอาจริงๆเนาะโอ้ยเสียงหลานมาแล้วงานยังไม่เสร็จเลย <laughs> รสชาติอันสเต็กไก่แบบนี้ยังไม่ได้ทำนานไปแล้วพี่น้องลูกเต้ามาแล้วเสียงจ้อยๆไม่เห็นเข้ามาทักนะยาดา มาแล้วมาแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ